หมึกยี่ห้อไหนทำเงาดี นั่นไงมาแล้ว ของแล้วไงใครแคร์นะครับ ถามเข้ามาว่าหมึกยี่ห้อไหน ทำเงาดีนะครับ จริงๆ ครูแซคก็ใช้ทั้งฮาราจูกุ แล้วก็ใช้ทั้งไดนามิกนะครับ จะใช้อยู่สองแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์อื่นใช้แล้ว ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะอันนี้ส่วนตัวนะครับ <coughs> หมึกไดนามิกก็ตอนนี้ก็ทำเงาเฉดเฉดเนี่ยก็ดีนะครับ ดีมากๆ นุ่ม นุ่มมาก แล้วก็ เมื่อก่อนอันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งกลับมาใช้ไดนามิกนะ เพิ่งกลับมาใช้ไดนามิกอีก เมื่อก่อนก็จะใช้ ฮาราจูกุมาสองปีกว่าละ เริ่ม มีรุ่นพี่บอกว่า เอ่อมัน มัน drop เยอะนะครับ หลังลอกแล้วเนี่ยมัน drop เยอะก็เลยลองกลับมาใช้ไดนามิกดู ไดนามิกก็ดำ ดำ ดำดี <coughs> ดำดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นฮาราจูกุนะ ถ้า ถ้าแบบว่า ถ้าเอาอารมณ์ อารมณ์ที่แบบเราสัมผัสนะ ฮาราจูกุเวลาเราสักกับคนที่ผิวเข้มๆเนี่ย จะขึ้นดีกว่า นะ อันนี้ ความคิดส่วนตัวผมนะ ที่ผมสังเกตได้ เวลาที่เราไปใช้กับคนที่ผิวเข้มๆเนี่ย ของไดนามิกจะออก หม่นๆหน่อย จะไม่ค่อย ไม่ค่อยดำนะครับ แต่ว่ามา มาใช้ขวดนี้ยังไม่ค่อยเจอลูกค้าดำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันก่อน นะ แต่หลักๆก็ประมาณนี้ครับ สีเราเลือกใช้แล้วก็เลือกทำตามเฉดที่ ครูแซคแนะนำไปก็น่าจะได้ได้ผลดี ใครจะเป็นนายกคนต่อไปตุ้ยไม่รู้ <laughs> ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งในไลฟ์นะ <laughs> คุยหลังไมค์ดีกว่า <laughs> ถ้าใครสนใจเรียนก็ทักมาถามรายละเอียดใน inbox ได้นะครับ เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบคำถาม แล้วก็ใครถ้าอยากสักนะครับ ก็สามารถ ทักมาได้เหมือนกัน มีแอดมินคอยตอบนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเป็นหุ่นสักก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นหุ่นสักให้นักเรียน หรือว่าจะ เป็นหุ่นสักให้ครูแซคก็ได้นะ ก็มีตังค์นะ ต้องคิดตังค์ <laughs> ถ้าสักกับครูแซคก็คิดตังค์หน่อยนะฮะ อาจจะมีราคานิดนึง นะครับ